เก้าพัน บาทนะคะ แถมตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงตามค่าเงินนะคะ น้องนันพัฒน์แต่มันก็ไม่ได้เยอะนะคะ เพราะว่าค่าเงินก็อาจจะไม่ได้สวิงเยอะขนาดนั้นคำถามแรกนะคะตอบได้นะคะ โครงการออสเตรเลียเรียนภาษาที่แถมตั๋วเครื่องบิน หนึ่งหมื่น บาท ราคาเท่าไหร่คะ ใครตอบได้นะคะ รับไปเลย หนึ่งร้อย คะแนนนะคะ เย้ หนึ่งร้อย คะแนนเลยนะคะ คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ไม่งั้นจะไม่ขึ้น ในระหว่างที่รอคำตอบนะคะ ก็ถือคุยตอบไปด้วยนะคะ น้องกิกกี้นะคะ ออสเตรเลียมีทุนเภสัชไหม วิทยาศาสตร์การแพทย์มีค่ะนะคะ ก็จะมีเภสัชของ Deakin University นะคะ มีค่ะน้องกิกกี้นะคะ ทีนี้นะคะเอ่อดีใจด้วยขึ้นมาแล้ววันนี้นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นคนแรกที่ตอบได้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ น้องสะสะลักษ์นะคะ ดีใจด้วยนะคะ เย้ น้องสะสะลักษ์นะคะ ได้ร้อยคะแนนนะคะ สะสะลักษ์นะคะ นามสกุลเสนสุวรรณนะคะ รับไปเลย หนึ่งร้อย คะแนน เย้ หนึ่งร้อย คะแนนเลยนะคะ อันนี้น้องคนแรกสสลักษ์นะคะ ที่ตอบได้นะคะ อันนี้นะเป็นโอเค ทีนี้นะคะ คนไหนตอบช้าไม่เป็นไรนะคะ ก็แบบต่อไปคำถามนะคะ น้องสิรินะคะ เรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ระหว่างประเทศโปแลนด์เยอรมัน สองประเทศนี้ควรเลือกประเทศไหนดีคะ แล้วแต่ค่ะนะคะ อย่างเช่นเยอรมันเนี่ยนะคะ เขาดังวิศวะอยู่แล้วอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ไม่ต้องเสียค่าเรียนด้วย ในส่วนของปริญญาตรีโทเอก ส่วนโปแลนด์นะคะ มีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิศวะคอมของ Warsaw Management University นะคะ ขึ้นอยู่กับน้องว่าอยากจะไปประเทศไหนกันมากกว่านะคะ ถ้าเกิดวิศวะเนี่ยเอออันไหนดังกว่าก็เยอรมันจริงแล้วดังติดอันดับโลกแต่ว่ามันก็มีทุนทั้งสองประเทศนะคะ แต่ว่าคือเยอรมันมันค่าเรียนฟรีอยู่แล้ว ไม่ต้องแบบไปแข่งขันอะไรมากมายนะคะ ทีนี้น้องคนที่ตอบช้านะคะ ตอบกันเยอะมากๆนะคะ แต่ไม่ทันนะคะ ต่อไปไปเลยนะคะ ครูยุ้ยเพิ่มให้ สองร้อย คะแนน สองร้อย คะแนนนะคะ สองร้อย คะแนนนะคะ น้องคนไหนที่เข้ามาช้านะคะ วันนี้จะมีการเก็บคะแนนนะคะ ผู้ได้คะแนนสูงสุดนะคะ จะได้ค่าเรียนฟรีไปเลยภาษาที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ ที่ Canterbury Language Academy นะคะ คุยขอดื่มน้ำนะคะ เดี๋ยวคุยจะจัดงานนะคะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยานะคะ เป็นงานทุนเรียนต่อนะคะ ที่โรงแรมแถวสีลม แต่ว่าเต็ม เปิดปุ๊บเต็มปั๊บเลยนะคะ เดี๋ยวคุยจะมีงานออนไลน์แล้วกัน น้องๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ งานสัมมนาออนไลน์วันที่ สอง ตุลานะคะ แล้วก็วันที่ เก้า ตุลาวันเสาร์เนี่ยจะจัดงานที่โรงแรมนะคะ วันที่ สอง ตุลาเนี่ยนะคะ จะมีทุนรัสเซียด้วย ตอนนี้เขาติดต่อคุยมานะคะ ทุนรัสเซีย ทุนอินเดีย ทุนออสเตรเลียนะคะ แล้วก็เยอรมันเรียนฟรี โปแลนด์นะคะ เต็มแม็กไปเลย แล้วก็เรียนและทำงาน แล้วก็โยกย้ายนะคะ ก็จะตลอดทั้งบ่ายจนถึงเย็นเลยที่เป็น คือวันที่ สอง ตุลานะคะ คำถามคือนะคะ คำถามคือ สองร้อย คะแนนเลยนะคะ สองร้อย คะแนนนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวคุยขอ นะคะสองร้อยคะแนนนะคะ เก็บคะแนนนะคะ รางวัลที่หนึ่งใครได้คะแนนเยอะนะคะ ได้ค่าเรียนฟรีนะคะ ภาษาประเทศประเทศออสเตรเลีย Canterbury Language Academy นะคะ สี่ สัปดาห์นะคะคำถามต่อไปที่ครูยุ้ยจัดงานสัมมนาออนไลน์นะคะ ช่วงบ่ายๆของวันที่เท่าไหร่คะ เป็นคำตอบแรก และคำตอบที่สองนะคะครูยุ้ยจัดงานที่โรงแรมนะคะเอ่อที่แถวสีลมนะคะคำถามที่สองคือวันที่เท่าไหร่คะนะคะ ก็ตอบสองคำถามนะคะ จะต้องพิมพ์ด้วย จะต้องพิมพ์นะคะสองวันที่นะคะ วันที่เท่าไหร่เป็นวันเสาร์นะคะ ใครตอบได้ยังไม่มาเลยนะคะ วันที่เท่าไหร่ วันแรกนะคะ ไม่เอาวันที่เต็มแล้วนะคะ น้องๆค่ะครูยุ้ยเนี่ยนะคะ วันไหนที่นะคะอ่ะฟังนะคำถามคือครูยุ้ยจัดงานออนไลน์ที่เป็นทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นทุนหรือว่าเออโยกย้ายหรือว่าเรียนงบประหยัดนะคะ ออนไลน์วันที่เท่าไหร่นะคะ และคำถามที่สองคือครูยุ้ยจัดงานที่โรงแรมนะคะ เดือนตุลาเสาร์ที่เท่าไหร่ที่โรงแรมแถวสีลมนะคะ เดือนตุลาคมเหมือนกันนะคะ วันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ ดูซิว่าใครตอบได้บ้าง ยังไม่อ่าแบบหนึ่ง ตอนแรกตอบผิดกันเยอะมากเลยวันที่ยี่สิบห้านะคะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่คำตอบนี้นะคะ ยี่สิบห้ากันเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวคุย โอเค อันนี้นะคะ คนแรกที่ตอบได้คุณยุ้ยให้ดูหลักฐานนะคะ คุณยุ้ยให้ดูหลักฐานนิดนึงนะคะ น้องไทม์นะคะ น้องไทม์อภิรักษ์รับไปเลย สองร้อย คะแนนนะคะ ดีใจด้วยนะคะ น้องไทม์อภิรักษ์นะคะ ดีใจด้วยนะคะ เย้ คุณยุ้ยบอกไว้นิดนึง คนที่ไปเอ่อได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะคะ คุยไงต้อง สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปี สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จนถึงเยอะๆนะคะ สิบหก นะคะ จะไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง เพราะว่าทาง Canterbury Language Academy เนี่ยนะคะ ก็รับเด็กอายุนะคะ ตอนไปเรียน สิบแปด ปีนะคะ อันนี้จะเป็นเงื่อนไข อันนี้จะเคยจะแปะ คือครูยุ้ยเนี่ยได้แปะกติกาเอาไว้ด้วยนะคะ โอเค ดีใจด้วยกับน้องไทม์นะคะ น้องไทม์อภิรักษ์ดีใจด้วยนะคะ ทีนี้ก็คือวันเสาร์ที่สองตุลาคม คุณยุ้ยจะจัดงานออนไลน์ทุนเรียนต่อต่างประเทศเป็นทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็งบประหยัดโยกย้ายนะคะ เท่าก็คือไปงานได้เป็นออนไลน์ เดี๋ยวคุณยุ้ยจะจัดทางช่วงบ่ายเลย แล้วก็วันเสาร์ที่เก้าตุลานะคะ ที่โรงแรมนะคะ ไปลงทะเบียนกันได้เลยนะคะ ทีนี้คำถามนะ ดูซิว่าที่เยอรมันนะคะ น้องสิรินะคะ ปริญญาตรีทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่ะนะคะ ที่เยอรมันนะคะ ปริญญาตรีสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ค่ะ ถูกต้องนะคะ น้องสิรินะคะ ทีนี้นะคะ แล้วก็น้องนาริสานะคะ เรียนภาษาหนึ่งปีประเทศไหน ค่าใช้จ่ายไม่สูงสามารถทำงานได้ จริงๆแล้วเนี่ย ประเทศออสเตรเลียค่าแรงสูงที่สุดในโลกในขณะนี้ เด็กคุยเนี่ย ส่วนใหญ่ทำงานได้ประมาณ หกเจ็ดหมื่นถึงแสนบาทนะคะ ก็เรียนภาษาเนี่ยเออหกเดือนมันประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน อะไรเงี้ยนะคะ แถมตั๋วเครื่องบินด้วย น้องนาริสานะคะ add ไลน์บนหน้าจอสามารถสอบถามได้ หรือนะคะโครงการออสเตรเลีย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจัดงานออนไลน์ด้วย สามารถมาฟังงานออนไลน์วันเสาร์ที่ สอง ตุลาหรือว่าจะไปพบกับครูยุ้ยตัวเป็นๆนะคะ เก้า ตุลานะคะ โอเคจ้ะ ทีนี้คำถามต่อไปคำถามต่อไปนะคะ ที่เมื่อกี้ครูยุ้ยบอกแล้วนะคะ เป็นโครงการของประเทศออสเตรเลียวีซ่ายาวถึง หนึ่ง ปีกว่าและ สอง ปีกว่านะคะ ทีนี้นะคะน้องๆคนไหนนะคะเออสามารถตอบได้ค่าโครงการเท่าไหร่คะวีซ่ายาว หนึ่งถึงสอง ปีหรือ สอง ปีกว่านะคะ ค่าโครงการเท่าไหร่ของออสเตรเลียนะคะ รับไปเลย สองร้อย คะแนนนะคะ สองร้อย คะแนนนะคะ คนไหนนะคะได้คะแนนสูงสุดนะคะ รางวัลที่หนึ่งบอกกันแล้วค่าเรียนฟรีไปเลยนะคะ ปริญญาตรีโทเอกนะคะ เอ้ยพูดผิดนะคะ ค่าเรียนฟรีนะคะ รางวัลที่หนึ่งพูดพูดผิด ค่าเรียนภาษานะคะ ฟรี หนึ่ง เดือนของ Canterbury Language Academy นะคะ คนไหนตอบได้นะคะ คำถามคือโครงการราคาเท่าไหร่นะคะ ราคาเท่าไหร่นะคะของออสเตรเลีย วีซ่ายาว หนึ่ง ปีกว่า สอง ปีกว่านะคะ ทีนี้นะคะ น้องสุมาลีนะคะ บอกว่าสนใจเกาหลีสุดๆนะคะ ก็สมัครได้นะคะ น้องพิน คิว อาร์ ไม่ชัดสแกนไม่ได้ แคปหน้าจอก่อนค่ะ พอแคปหน้าจอเสร็จนะคะ ไปเข้าไลน์มันจะเด้งค่ะนะครูครูยุ้ยทดสอบแล้วนะคะ แคปหน้าจอวิธีคือแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็เข้าไลน์นะคะ แล้วก็อัปโหลดตัว คิว อาร์ มันจะเข้าอัตโนมัตินะคะเนาะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้นะคะ add ไลน์ ไอ ดี อ่ะ สะดวกจดไหมเอ่ย น้องพินนะคะอ่ะจดเลยนะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หก ศูนย์ นะคะ หรือ add ไลน์ at ตัว at study plus นะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจดให้นะคะ at study plus นะคะ จะเห็นไหมเอ่ย at study plus นะคะ เห็นไหมเอ่ย at study plus นะคะ เห็นไหมตัว at study plus นะคะ at study plus นะคะ สอบถามได้ตัว at study plus นะคะ at s i แล้วก็ s t u d y p l u s นะคะ ทีนี้มาดูซึนกันซิใครตอบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทได้คนแรกนะคะอันนี้ยังเป็นเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นคำถามเมื่อกี้ที่ตอบได้ ดูซิคนแรกคือใคร ดีใจด้วยกับน้องสัสลักษณ์นะคะ เสงสุวรรณนะคะ โอ้ยวันนี้ได้ตั้ง สามร้อย คะแนนแน่หูดีใจด้วยเร็วมาก น้องสัสลักษณ์วันนี้นะคะ ตอบเร็วมากเลยได้ตั้งสามร้อย คะแนนเนี่ยสองอันนะคะ น้องสัสลักษณ์นะคะ ดีใจด้วยได้ตั้ง สามร้อย คะแนนนะคะ เสงสุวรรณนะคะ โอเคค่ะ น้องคนแรกที่ตอบได้นะคะ แสงสสลักษณ์นะคะ แสงสุวรรณนะคะ คนแรก หลังจากนั้นก็จะเป็นน้องอะไรที่ตอบ มาพาน้องพีค น้องกนกพร น้องพีคใช่ไหมคะ อับดุล น้องคนที่เป็นเกาหลี ลินลดา ไทม์ จอน เยอะมากเลย หลังจากนั้นนะคะที่ตอบนะคะ ก็จะไม่ได้นะคะ ทีนี้นะคะคำตอบเอ่อคำถามต่อไปนะคะ ของน้องพราภาที่ถามครูยุ้ยนะคะ สนใจออสเตรเลียหนึ่งปี มปลายค่าใช้จ่าย ถ้าเกิดไม่ได้ทุนนะคะ ค่าเรียนประมาณ หกถึงเจ็ด แสนบาทนะคะหกมันจะมีนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีของเออของครูยุ้ยเนี่ยโครงการประมาณ สามแสนนิดหน่อยนะคะ ก็รอรวมค่าที่พักก็ตกประมาณ ห้าแสน หกแสน ต่อปีนะคะ น้องประภานะคะ ค่าเรียนประมาณ สามแสนนิดหน่อย สนใจก็ add ไลน์นะ add ไลน์บนหน้าจอหรือว่าจะ add ไลน์ at study plus นี้สอบถามได้นะคะ เห็นไหมเอ่ย at study plus นะคะ at study plus นะ at s t u d y p l u s นะคะ โอเคนะคะ เออแล้วก็น้องเพชรชลินนะคะ ทุนปริญญาตรีมีไหมมีค่ะ เยอรมันค่าเรียนฟรีปริญญาตรีโทเอก คนไหนที่เข้ามาช้านะคะ ก็นะคะ เออตอนนี้เก็บคะแนนเล่นเกมด้วยนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็ค่าเรียนฟรีไปเลยออสเตรเลีย วันนี้จะเป็นเล่นเกมเก็บคะแนนครั้งสุดท้ายนะคะ ค่าเรียนฟรีภาษาปริญญาตรีเออค่าเรียนภาษานะคะ ที่ประเทศออสเตรเลีย Canterbury Language Academy นะคะ ที่ซิดนีย์นะคะคำถามต่อไปนะคะ เย้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่ตอบต่อนะคะ ต่อไปไปเลย สามร้อย คะแนนค่ะ สามร้อย คะแนน สามร้อย คะแนนเหลืออีกสิบนาทีเท่านั้นนะคะคุณยุ้ยจะปิดไลฟ์สดนะคะ สามร้อย คะแนนนะสุดยอดเลย สามร้อย คะแนน สามร้อย คะแนน สามร้อย คะแนน คลิกไลค์คลิกแชร์กันเลยตอนนี้นะคะ คลิกไลค์คลิกแชร์กันก่อนตอนนี้ไม่งั้นจะขึ้นช้านะคะ ทีนี้ครูยุ้ยขอตอบคำถามน้องเพชรรินนะคะ ทุนสำหรับปริญญาตรีมีไหมคะ มีค่ะ เยอรมันค่าเรียนฟรีปริญญาตรีโทเอก หรือว่าจะเป็นโปแลนด์ ออสเตรเลียนะคะ หรือจะเป็นเออในส่วนของถ้าเกิดทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะแบบคือก็ค่าเรียนแคนาดาก็จะมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของนะเซนต์แมรี่ที่โพสต์ขึ้นไปถูกไหมก็แล้วแต่ว่าน้องจะไปประเทศไหนนะคะคำถามต่อไปนะคะคำถามต่อไปนะคะ ทีนี้วันที่ เก้า ตุลาคมนี้นะคะ ที่ครูยุ้ยบอกละนะคะครูยุ้ยจัดงานแถวแถวสีลมนะคะ ใกล้ บี ที เอส ศาลาแดง หรือ เอ็ม อาร์ ที สี เอ็ม อาร์ ที สีลมนะคะคำถามคือ สามร้อย คะแนนนะจ๊ะ สามร้อย คะแนนนะคะ ครูยุ้ยจัดงานที่โรงแรมนะคะ วันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคมนะคะ อยู่แถวไหนนะคะ ย่านไหนอยู่แถวไหนตอบไปเลยนะคะ ตอนนี้พิมพ์อยู่แถวไหนนะคะ รับไปเลย สามร้อย คะแนนนะจ๊ะ อยู่แถวไหนนะคะ ก็ใกล้อะไรหรือว่าอยู่แถวไหน เป็นคำตอบได้หมดเลยนะคะ ดูซิว่าใครจะตอบได้คนแรกนะคะ ดูซิว่าใครจะตอบได้คนแรกแถวไหนนะคะ ดูซิว่าใครจะตอบได้คนแรกนะคะ เดี๋ยวมันยังไม่มานะคะ เมื่อวานนี้มีปัญหาทางทางไอ้นี่นิดนึงใช่ไหมทีนี้นะคะในงานเนี่ยนะคะ เดี๋ยวพี่อธิบายก่อนงานออนไลน์นะคะ ของพี่เนี่ย นะคะ งานออนไลน์เนี่ยก็จะมีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เออให้ทุนอย่าง Parul University เนี่ยงานออนไลน์ให้ไปเลย สาม คนโดยไม่ต้องสอบสัมภาษณ์ ทั้งภาษาปริญญาตรีโทเอกในงานออนไลน์วันเสาร์นะคะ ก็ถ้าเกิดเข้าร่วมนะคะ ก็งานออนไลน์วันเสาร์รับไปเลย สาม คนไม่ต้อง interview ด้วยค่าเรียนฟรีนะคะ ตั้งแต่ภาษาปริญญาตรีโทเอกเป็น Top University นะคะ มหาลัยเอกชนที่ ดีที่สุดนะคะในฝั่งตะวันตกของประเทศอินเดียในขณะนี้ แล้วก็จะมีทุนออสเตรเลีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าเรียนฟรีเยอรมันนะคะ หรือว่าจะเป็นทุนโปแลนด์นะคะ ก็จะมีและที่สำคัญจะมีทุนเออรัสเซียด้วยนะคะ ก็เสาร์ที่สองที่ออนไลน์นะคะ แล้วก็ออสเตรเลียเรียนไม่แพง migrate หรือว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรโยกย้าย ทั้งเยอรมันโปแลนด์ออสเตรเลียโยกย้ายกันยังไง แล้วก็โยกย้ายถิ่นฐานนะคะ โยกย้ายประเทศนะคะ ก็ตามกันวันเสาร์ที่สองออนไลน์ แล้วก็วันที่เก้าตุลาด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนไหนนะคะ ตอบได้คนแรกนะคะดูขอเลื่อนนิดนึงนะคะ ดูสีนะคะ เมื่อกี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่ตอบกันถูกไหมคะ คุยดูนิดนึงโอ้ยคนนี้วันนี้แบบคนนี้มาแรงมากเลย น้องสัสลักอีกแล้วอะ น้องสัสลักตอบเร็วมากเลย วันนี้น้องสัสลักทำไมตอบได้เร็วมากเลยนะคะ น้องสัสลักนะคะ น้องสัสลักนะคะ แสงสุวรรณนะคะ หลังจากนั้นจะเป็นน้องพวกน้องพีคน้องเพชรชริน น้องรินรดา กัญจพล พีคใช่ไหมคะสีอะไรน้องเกาหลี น้องทาม น้องธนพิน น้องพีคอะไรเงี้ยโอ้ยเยอะอีกเยอะเลยนะคะ วันนี้สัสลักได้เยอะจังเลยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ คนไหนไม่คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ เยอะๆนะคะ จะตอบไม่ได้นะคะ น้องสัสลักรับไปเลย สามร้อย คะแนนนะคะโหวันนี้คะแนนรวมน้องสัสลักพุ่งลิ่วเลยนะคะ ต่อไปนะคะคุณยุ้ยให้ สี่ร้อย คะแนนเลยนะคะ สี่ร้อย คะแนน สี่ร้อย คะแนน สี่ร้อย คะแนนนะคะ น้องรีบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ก็น้องสัสลักวันนี้ทำไมวันนี้แบบประมาณว่า Facebook เนี่ยนะคะ คือตอนนี้ข้อจำกัดของ Facebook เนี่ยนะคะ มันไม่ได้ขึ้นแบบ คืออันเนี้ยคุยว่ามันจะเป็นปัญหาของไลฟ์สดของของทุกคนแหละนะคะ ว่าแบบ คือตอนนี้แบบมันจะขึ้น มันไม่ขึ้นไม่พร้อมกันแต่ละเครื่องนะคะ มันก็มี มันก็เขาเรียกอะไร มันก็ มันก็มีมานานแล้วนะคะ แล้วก็ระยะหลัง Facebook เนี่ยจะล็อกด้วยนะคะ คลิกไลค์คนไหนมี participate ในเพจวันนี้เยอะๆนะคะ มันก็จะขึ้นเร็วนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ น้องคนไหนนะคะ ต่อไปนะคะ คลิกไลค์คลิกแชร์เยอะๆนะคะ ต่อไปได้ สี่ร้อย คะแนนนะคะ เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะคะ สี่ร้อย คะแนนนะคะ เพราะวันนี้คุณวิแจก หนึ่งร้อย คะแนน สองร้อย คะแนน สองร้อย คะแนน สามร้อย คะแนน แล้วก็ สี่ร้อย ทั้งหมดเนี่ย รวมกันกี่คะแนนเอ่ย สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่งพันสองร้อย คะแนนที่วันนี้แจกเป็นพันคะแนนนะคะ สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายนะคะ สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้ครูวิบอกละนะคะว่า เออครูวิทำประเทศทั้งหมดเนี่ย สามสิบสาม ประเทศทั่วโลกนะคะ เกี่ยวกับเรียนต่อพร้อมทุนด้วยนะคะ สามสิบสาม ประเทศทั่วโลก เราไม่เก็บค่าบริการนะคะ คำถามต่อไปนะคะ คำถามต่อไปนะคะ พิมพ์ประเทศนะคะ ตัวอย่างสักนะคะ สาม ประเทศที่ครูยุ้ยทำนะคะ ทั้งหมด สามสิบสาม ประเทศนะคะ มีอะไรบ้าง สาม ประเทศ รับไปเลย สี่ร้อย คะแนนนะคะ สี่ร้อย คะแนน รับไปเลย สี่ร้อย คะแนนนะคะ สี่ร้อย คะแนน สี่ร้อย คะแนนแน่นะคะ สาม ประเทศที่ครูยุ้ยทำมีอะไรบ้าง มันยังไม่ขึ้นเลยนะคะ พิมพ์มาสามประเทศเลยนะคะ พิมพ์มาสามประเทศเลยนะคะ พิมพ์มาสามประเทศ ตอนนี้เริ่มมากันแล้ว อ่าโอเคขึ้นวันนี้อันนี้ขึ้นเร็วนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะ ประเทศอะไรบ้างนะคะ ดูซินะคะ เดี๋ยวงี้ดีกว่า เดี๋ยวครูยุ้ยเนี่ยจะแถมให้อีก คำถามสุดท้ายดีกว่า ดีไหมแป๊บนึงนะ สามประเทศนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่ครูยุ้ยทำนะคะ รับไปเลย สี่ร้อย คะแนนค่ะ สี่ร้อย คะแนนสุดยอดเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ดูซิอ่านเลื่อนมาเมื่อกี้นะคะ ที่เมื่อกี้ตอบคำคำคำตอบนะคะ คนที่ตอบประเทศเดียวไม่ได้นะคะนะ ทีนี้คำ น้องคนที่ตอบคนแรกคือน้องเนี่ยค่ะนะคะ น้องมาพาเหานะคะ มาพาเหา M A P A S A O รับไปเลย สี่ร้อย คะแนน เย้นะจ๊ะ ก็ตอบเยอรมัน อินเดีย ออสเตรเลียถูกต้องค่ะนะคะ ครูยุ้ยทำ สามสิบสาม ประเทศทั่วโลกนะคะ ครูยุ้ยให้นะคะ อีก สี่ร้อย คะแนนแล้วกันสุดท้าย สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายเลยนะคะ สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายนะคะ สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายเลยนะคะ ทีนี้นะคะ สี่ร้อย คะแนนสุดท้าย ทีนี้คลิกอ่ะครูยุ้ยให้ในช่วงนี้คลิกไลค์คลิกแชร์กันก่อน ไม่งั้นมันจะขึ้นช้ามากนะคะ ทีนี้ครูยุ้ย สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายของจะเป็นของใครนะคะ คลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ อันนี้นะ ทีนี้นะคะครูยุ้ยเนี่ยเป็นเจ้าของ Study Plus นะคะ เป็นศูนย์แนะแนวเรียนต่อต่างประเทศทั่วโลก แล้วก็ Study Plus Academy นะคะ เออเป็นโรงเรียนสเก็ตนะคะ สอนสเก็ตต่างๆนะคะ แล้วก็มีเอ่อทุนนะคะสำหรับนักเรียนหรือสมาชิกต่างๆ หรือว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้ข้อมูลข่าวสารนะคะในการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหรือต่างประเทศนะคะครูยุ้ยเนี่ยได้โพสต์ขึ้นไปให้นะคะ ก็เดี๋ยวครูยุ้ยนะคะ จะถามคำถามนะคะว่านะคะ ว่าอะไรดี สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้ครูยุ้ยบอกนะครูยุ้ยทำเรื่องเรียนต่อต่างประเทศถูกไหมทีนี้นะคะคำถามต่อไปนะคะครูยุ้ยมีโรงเรียนสเก็ตชื่อ Study Plus Academy นะคะยังไม่ใช่ยังไม่ใช่คำถาม นะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของ Line at Study Plus นะคะที่ศูนย์แนะแนวเรียนต่อต่างประเทศนะคะ พิมพ์คำว่า at S T U D Y P L U S นะคะ ทีนี้นะคะคำถาม Line ไอ ดี ของ Study Plus ศูนย์แนะแนวเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ที่เป็น Line at พิมพ์ให้ต้องมีต้องมีตัว at ด้วยนะ ว่าอะไรมีตัวอะไรบ้างพิมพ์มาเลยนะคะ เย่รับไปเลย สี่ร้อย คะแนนต้องพิมพ์ตัว at ด้วยนะ เป็น Line ไอ ดี อะไรนะคะ รับไปเลย สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายนะคะ รับไปเลยสิเป็น สี่ร้อย คะแนนสุดท้ายยังไม่ขึ้นเลยของครูยุ้ยนะคะอ่ารอนะคะ ทีนี้นะคะครูยุ้ยอธิบายกติกานิดนึงนะคะ เราจะมีการ ส่งรูปถ่ายนะคะ คะแนนเนี่ยนะคะจะเป็นนะคะยอดไลค์ยอดแชร์บวกกันและบวกคะแนนเก็บที่ทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ รางวัลที่ หนึ่ง จะมีค่าเรียนฟรีของ Canterbury Language Academy นะคะ สี่ สัปดาห์ประเทศออสเตรเลีย แล้วก็มีคูปองเรียนสเก็ตหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็ e-voucher ของวัดตุ้ยนะคะ รางวัลที่ สอง ก็จะเป็นเรียนออนไลน์เรียนภาษาของเอ่อ top เอกชนนะคะที่ดีที่สุดในฝั่งตะวันตกของประเทศอินเดีย Top University Parul University สิบ ชั่วโมง แล้วก็เป็น e-voucher นะคะของวัดตุ้ยแล้วก็ในส่วนของเรียนสเก็ตหนึ่งชั่วโมงเหมือนกัน แล้วก็รางวัลที่สามนะคะก็เรียนภาษาออนไลน์ของพารุนสิบ ชั่วโมง Parul University นะคะสิบ ชั่วโมง แล้วก็เป็น e-voucher ของวัดตุ้ยนะคะ ทั้งหมดนะคะมี สิบห้า รางวัลนะคะ ทั้งหมด สองแสน กว่าบาท ทีนี้มาดูซิคำถามสุดท้ายนะคะ คุณยุ้ยไล่ดูนะคะ คุณยุ้ยไล่ดู ที่เมื่อกี้ตอบสามประเทศกันใช่ปะนะเมื่อกี้คนตอบสามประเทศคนสุดท้ายชื่อลักลักคตานะคะ อันนี้เห็นไหมต่อไปนะคะ น้องรินรดาเห็นไหมเป็นคนตอบคนแรกนะคะ น้องรินรดา ดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยน้องรินรดานะคะ รินรดานะคะ รินรดาขำรักษานะคะ ดีใจด้วย เย้นะจ๊ะได้ สี่ร้อย คะแนนนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยนะคะ ขอฝากงานนะคะ ที่ ไลน์ at study plus น้องคนไหนนะคะ อยากจะได้ข้อมูลเรียนต่อพร้อมทุนนะคะ at at study plus ไว้ได้บางทีก็คือเราจะมีเล่นเกมแบบนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ คือพูดง่ายๆว่ามีข่าวสารอะไรนะคะ เราจะโปรโมทที่ ไลน์ at study plus นะคะ แอดกันเข้ามาเยอะๆนะคะ ก็เดี๋ยวงานวันที่สองนะคะ ทาง Parul University เนี่ยให้ สาม คนไม่ต้องสอบสัมภาษณ์ด้วยค่าเรียนค่าเรียนฟรีภาษาปริญญาตรีโทเอกเลยนะคะ แล้วก็มีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เยอรมันนู่นนี่ต้องทำอย่างไรนะคะ หรือโครงการประหยัดออสเตรเลียนะคะ การโยกย้ายถิ่นฐานไปยังในยุโรปหรือประเทศออสเตรเลีย หรือนะคะในส่วนของหลาย ๆ ประเทศอย่างเช่นแคนาดาต้องทำอย่างไรนะคะ เจอกันวันที่สอง หรือว่าทุนของรัสเซียนะคะ ครูขอสรุปคะแนนนะคะ น้องรินรดานะคะขำรักษานะคะ สี่ร้อย คะแนน น้องมาพาหาว สี่ร้อย คะแนนนะคะ น้องทิมอภิรักษ์ สองร้อย คะแนนนะคะ น้องสัสลักษ์นะคะ วันนี้มาแรงมาก หกร้อย คะแนนเลยนะคะ น้องสัสลักษ์แสงสุวรรณนะคะ เดี๋ยวที่นี้นะคะทางเราเนี่ยนะคะจะปิดโหวตนะคะช่วงอาทิตย์หน้านะคะ และจะประกาศผลผู้โชคดีนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะคะ จะประกาศที่ Facebook นะคะ ก็ติดตามชมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับรางวัลอะไรบ้างนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ติดตามกันได้นะคะ ทีนี้นะคะก็กลับมาเจอกับคุณยุ้ยใหม่ได้นะคะ น้องๆคนไหนนะคะ ยังเปิดโอกาสวันนี้นะคะ ยังไม่ได้ส่งรูปถ่ายนะคะ ส่งรูปถ่ายเป็นตัวเองนะคะ ไปคลิกไลค์คลิกแชร์ เพราะว่าเดี๋ยวจะปิดโหวตช่วงอาทิตย์หน้าและจะนับคะแนนกันแล้ว แล้วก็ประกาศวันอาทิตย์นะคะนะ ก็แคปหน้าจอนะคะ ส่งรูปถ่ายกันคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งรูปถ่ายนะคะ แล้วก็ไปคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ก็จะปิดโหวตอาทิตย์หน้ากันแล้วนะคะ แล้วก็ประกาศผู้โชคดีวันที่ ยี่สิบหก นี้วันอาทิตย์นะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันทาง Study Plus นะคะ แล้วก็ Study Plus Group เนี่ยจะมีเล่นเกมกันสม่ำเสมอ แล้วก็ไปเรียนต่อต่างประเทศฟรีๆแบบนี้เรื่อยๆค่ะ ทำมานานมากแล้วนะคะ ยังไงก็สวัสดีค่ะนะคะ กลับมาเจอกันใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมีงานออนไลน์วันที่สองนะคะ ก็คนไหนเจอกับครูยุ้ยวันที่ ยี่สิบห้า นะคะ อันนี้แบบมันเปิดแล้วเต็มเร็วมากที่โรงแรมแถวสีลมนะคะ เจอกับครูยุ้ยเสาร์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ งานออนไลน์วันที่สอง และนะคะ งานที่โรงแรมที่สีลมวันที่เก้าเหมือนกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย